ใครมีน้ำขิงก็กินซะใครมีน้ำผึ้งมะนาวก็กิน โอ้มี cutscene ด้วย
อุ้ย
Skip ได้ไหม
อ้าวมันไม่มีหน้า Roblox ให้ขึ้นอ่ะ
ว่า เอ้า
เอา
อะไรอ่ะ
ล็อบบี้ เฮ้ย
เออ
ล็อบบี้
โอ้โห
เฮ้ย
เหมือน Specter เลย
เออเหมือน
โหวตอะไรเนี่ย
Specter เลยอ่ะ
โหวตอะไรอ่ะ
easy นะ easy ก่อน
มีตังค์10 บาทอ่ะ
easy
easy easy
ไม่ต้อง easy ไปก่อน
ไม่มีตังค์สักบาท
มีตังค์ โอ้ย โอ้มันชอบมุมมองอย่างนี้เลยอ่ะ
โอ๊ยอะไร
โหมุมมองบุคคลที่หนึ่ง
Ninmee ตกใจหน้ามึงวะ
เว้ยต้องให้อยู่ต้องถึงตีห้าตี6
มึงอย่าทำหน้า
โมงเช้าเหรอ
มึงถ้าหันเร็วมันจะนี่ด้วยเว้ยมันจะเบลอ
เออเออใช่โอ้ลองเอาใครเนี่ย
โอ้ มันจะเบลอ
ต้องทำอะไรต้องอยู่รอดให้ได้ถึงเวลาหมดใช่ไหม
5 นาที
ไปได้ปะวะไม่ได้เหรอ
วิ่งได้ไหมวิ่งไม่ได้ กดอะไรได้บ้างกดอะไรไม่ได้เลย
วิ่งไม่ได้ ไม่มีใครขึ้นชั้นบนเหรอ
โอ้
ไฟก็เปิดไม่ได้
เย้ย เสียงอะไร
ไม่อะไรถึงแล้วอะ
เสียงอะไรอะ
ขึ้นหมดปะ
ขึ้นบนอาจจะปลอดภัยก็ได้นะ ผีแบบอาจจะมาจากประตูข้างหน้าไง
อย่าทิ้งกูไว้ข้างหลังกูไม่ชอบอยู่ข้างหลัง
ผีซอมบี้
ผีซอมบี้อีกแล้วเหรอเฮ้ยประเทศด้วยเห็นประเทศเราปะ
เฮ้ยแน่ประเทศสหรัฐประเทศเอ้ยนี่ประเทศเราอยู่นี่
เอออย่าพูดอย่าพูดอะไรไม่ดี
เอ้ยมันดูดี
โอเคโอเคเดี๋ยวช่องบินโอเคโอเคเออมี
ออกสื่อ เปิดไม่ได้
crucifix ไหมอ่ะเดี๋ยวผีออก
crucifix
คุณซิฟิ กว่าซาด
ไม้กางเขน
เดี๋ยวนะไม่คือเมื่อกี้มีเสียงในห้องครัวเออ
เย้ยอะไรแขน
เอ้ยทำไม4 นาทีอะไร
เย้ยเย้ยเย้ย
เหี้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ตกใจ
อะไรอะ
เอ้า
โอ้ย
เอ้า
เอ้า
อะไรอ่ะ
แล้วทำไมตายเลยอะ
เอ้าอะไรวะ
เดือดฟ้า
ตายเลยเหรอเอ้าแล้วหนีไงอะ you lost
มึงตาย
เฮ้ยอันนี้ easy นะเนี่ย
กันยัง
ทำสแกนได้เฮี้ยมาก
อีตกใจนะเนี่ยเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
เออ กูก็ตกใจเหมือนกันเพื่อน
ต้องเล่น tutorial ก่อนไหมต้องดู tutorial ก่อนไหม
ก็ดีนะ tutorial มันไปเป็นกลุ่มได้ปะ
ไหนดูดิ
ไม่ได้ไม่ได้ได้ต้องไปคนเดียววะ
ไม่ได้ เออใช่ใช่ต้องไปคนเดียว Close the door and window make sure it's not open for too long อ๋อปิดประตูกับปิดหน้าต่างคอยเช็คประตูหน้าต่าง
อะไร ก็คือประเด็นคือต้องปิดประตูหน้าต่างดูต้องดูประตูหน้าต่างห้ามเปิดไม่งั้นผีจะเข้ามาใช่ไหม
โอ้ ใช่ใช่ใช่
แล้วกูปิดประตูยังไง
น่าจะต้องกดสักปุ่มอะเดินเข้าไปใกล้มันถ้าเราจะปิดได้มันต้องเปิดก่อนเว้ย
อืม
เราเดินหาไอ้พวกหน้าต่างประตูที่มันเปิดก่อนอะนั่นแหละ
ใช่เพื่อปิดประตูไม่ให้ผีเข้ามา
วิธีปิดค่อย <laughs> ค่อยนี่ทีหลัง
เมื่อกี้ที่มันฆ่าเราได้เพราะมันพอเราแบบ
Skip
เราเนี่ยเราเปิดประตูเพราะว่าเมื่อกี้ที่เป็นเสียงเกิดเมื่อกี้คือ
เฮ้ย
skip skip cutscene
ขอดูอีกรอบว่าไอ้นี่ตามันอยู่ตรงไหนแล้วกูก็จะลุกไปเปิด ลุกไปดูที่ประตูอีกแล้ว
ไม่คือเมื่อกี้ที่มันมีเราได้ยินเสียงอ่ะเพราะว่ามันมีมันมาเปิดมันน่าจะเปิดหน้าต่างมันก็ประตูสักอย่าง
ไปเลย
somewhere อะ
โอ้โอเคโอ
ไง
เอ๊ะไม่มีคน
เค โอเค
กูยิ้มเลยอ่ะ
โอเคเข้าใจแล้วรู้แล้ว
เอ้า
โอ้
เดิน
เหมือนตัวกูจะตายเลย Open Counter เนี่ยถ้า
โอ๊ย
ช่วยกันสอดส่องไอ้ปองเหี้ยกูเดินคนเดียวกูยังกลัวอยู่เลย
เดี๋ยวจะอธิบาย Open Counter อ่ะคือตัวนับว่า มันมีประตูกับหน้าต่างเนี่ยที่เปิด
ประตูเปิดกี่บานหน้าต่างเปิดกี่บานใช่ไหม
ใช่ ใช่เปิดทิ้ง
ข้างบนอีกไอ้สัตว์
อ่
ไว้กี่อัน
เอ้ย
า
ไอ้ใครจะดูข้างบนใครจะดูข้างล่าง ขอข้างล่างสองคนข้างบนหนึ่งคน
กูไม่ดูข้างบนอ่ะกูดูข้างล่าง
ข้างบนสองนี่
ข้างบนข้างล่างมันใหญ่กว่านะ
ข้างล่างอ่ะสอง นี่ไงเปิดเนี่ยมีหน้าต่างเปิดปิดหน้าต่างแบบ
กูขอข้างล่าง
E ด้วยกด E แล้วปิดนานโคตร
ข้างบนสองข้างบนสอง
ดีใช่ป่ะ
หลายห้องมาก
กด E ใช่ต้องดูหน้าต่างประตูเว้ยถ้าเกิดหน้าต่างเปิดคือกด
แป๊บแป๊บแป๊บ เดินเช็คก่อน
E บอกว่ามึงต้องเดินดูเลยมึงจะไม่ได้แล้วต้องเดินดูเลย
ข้างบนมันเยอะมากไอ้เหี้ยหลายห้องมาก
โอเคเห็นละเห็นละเห็นละ โอเคโอเคโอเคเอ้าอย่ามาไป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 เลยไปเลยไปเลย
อยู่ข้างล่างก็ได้ ไม่เป็นไรถ้ากดกูโดนก่อนอ่ะ
แล้วคือประเด็นเรามีอยู่สามคนด้วยสามคน ไม่ลงตัว
กี่คนไหม
ถ้าต้อง
แบ่งสองสองอ่ะ
ถ้า ข้างล่างเป็นไงบ้างสถานการณ์
โอ้ยหน้าต่างเปิดโอ้ยหน้าต่างเปิดโอ้ my god
เยอะปะเยอะเยอะไหมล่ะ เยอะไหมล่ะ
มีบานข้างล่างบานหนึ่ง
โหถ้าเล่นหนึ่งคนนะ
กำลังเดินดูอยู่
ตาแตกอะบอกเลย เกมเนี้ย
จริง
แล้วประตู
หน้าต่างห้องครัวเปิดบ่อยมาก
เช็คอยู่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 
ตรงเนี้ย เอ Ninmee ตามกูมาดิ
ไหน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 
Ninmee ตามกูมา นี่นี่ตรงนี้นี่ตรงเนี้ยเปิดบ่อยมากตรงเนี้ย ตรงนี้เลย ตรง
มึงกูไม่
ผม
เนี้ยเปิดบ่อยชิบหาย
อยากอยู่คนเดียว
อัด กำลังตาม้ขึ้นไป
โอ ยอีหลาเอ้ย งั้นแลกเวรไหมไอ้บ๊อบอยู่ข้างล่างแลกเวรไหม
ได้แป๊บปิดอยู่
ไม่ไม่คือถ้าปิดแบบ ไม่ไหวแล้วอะให้เรียก
เฮ้ยมีเสียงเปิดมีเสียงเปิดมีเสียงเปิดหน้าต่างเปิด
กันก็ได้ อ๋อมันมีเสียงด้วยใช่ไหม
ตรงไหนเปิดตรงไหนเปิด ใช่มีเสียงโอ้ยนี่เจอแล้ว
ไหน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 
ไม่ได้ยินเสียงเลย
มันช่วยกันปิดได้ปะวะ เมื่อกี้เสียงมันกรึบนิดนึงอ่ะ
ไม่รู้ไม่ได้ยินอะ
ไอ้บอลแลกเวน
ตอกขึ้นมา
โอเคเดี๋ยวนี้มีอยู่ข้างล่างก็ได้เดี๋ยวกูอยู่ข้างบน อ่ะโอเค
โอเคโอเค
กูว่าข้างล่างเปิดบ่อยสุด ข้างล่างเปิดบ่อยมาก แล้วเมื่อกี้ที่บอสเดินข้างบนมีปะ
ไม่มี
เจอปะข้างบนอ่ะไม่มีใช่ไหมข้างล่างบ่อยสุด
เพราะว่า gameplay น่าสนใจอยู่นะมียากกว่านี้ไหมอะ
เฮ้ย อย่าขอร้องเลยแหละขอร้องเลยนะ
<laughs> อย่าเล่นเปิดแม่
แค่นี้ไอ้ปอง
เออกล้องอ่ะสำคัญจริงๆนะกล้องอ่ะสำคัญมาก
งทุกบานปาบปาบปาบ มาดูกันดีกว่าว่าเราจะได้ตังค์กันเท่าไหร่
ว่ามีกล้องอ่ะ มาช่วยดูได้ เออ บาทตกนะอีสัตว์
กูว่าน่าจะประมาณนั้นแหละ
เฮ้ยข้างล่างเปิดข้างล่างเปิด
ปิดดิปิด
ปิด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 
ไม่ต้องละชนะละ
เย้
15 difficult easy ได้
เฮ้ย
5 บาทกูเล่นตั้ง
15
15 บาทได้มา15
นาน
บาท
โอ้ง่ายว่ะ ง่ายเกิน medium
ซื้ออะไรไหม กูซื้อ Windows Card แล้วกันเนาะ
ซื้ออะไร
เออ
ไม่ กูไม่ซื้อ
กูซื้อ
เห็นไหมก็แพงแพงเหมือนกันนั่นแหละ แม่ไม่ซื้อไม่
งั้นกูซื้อ Windows Card ได้ไหม
ซื้อ กูเชื่อว่ากูสามารถชนะได้โดยไม่ต้องใช้เกียร์
กูซื้อ Windows Card ได้ไหม
กูเก่งมาก
เฮ้ย17 วิมึงอย่ามาแผงในแถวนี้นะไอ้ผี
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยด้านล่างนี่แหละประเด็น
ไหวเปล่า
โอเคไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ 5
อีก 5 วิมึงจะถามไหวอะไรล่ะ
4 3 2 1
โอ้ยประตู
โอ้ easy อุ้ย 35
เย้ 35
เฮ้ย
เฮ้ยเยอะอยู่ เคาน์เตอร์โอเค อันนี้เอาโหมด
เดี๋ยวกูซื้อวิดีโอการ์ด
hard ไปเลยไหมจะได้ปิดจบคลิปเลย
อย่าอย่าขอร้องกูขอร้อง
เฮ้ย hard เลยจบคลิปเลย กูจะได้รีบจบคลิปไง
ไม่เอา
เดี๋ยวกูสะดุ้งไอ้
สะดุ้งเหรอ
เออ
เอา medium ก่อนนะ
มีเดียมมีเดียม
เฮ้ยไม่ท้าทายเลยอะ
เยี่ยม
เฮ้ย ใครอะ
เฮ้ยมีคนเสียงแตก
ใครวะเนี่ยเฮ้ย ใครเสียงแตกอะ เฮ้ยมันต้องหน่อยไหม เฮ้ย
ไอ้บอง
ไม่เป็นไร
เตรียมกรีดทุกคน Window Guard Open Counter หนึ่ง
กูว่าข้างล่างอ่ะคนเดียวไหวแต่ข้างบนนะดิ
แกกูว่าไม่เท่าไหร่นะรู้สึกว่าจำสเกลมันเฉย
ไม่รอบเนี้ยกูว่า น่าจะไวทั้งสองชั้นแล้วแหละ
ๆเออมันจะแบบปุ๊บปุ๊บอะไรเงี้ย
ก็เลยต้องซื้อ Open Counter มา
แต่ กู รู้สึกว่าข้างล่างอ่ะมันมีน้อยกว่าข้างบนนะหน้าต่าง
โอเคไป แต่ว่ามัน
ไปบอส แยกย้าย
มึงเปิดแล้วไอ้เหี้ยบอกมาเปิดเลย
เดี๋ยว
อุ้ยนี่ไงมันข้างล่างเลยเว้ยขวาขาขวาล่างว่าตอนนี้มีหน้าต่างประตูแบบ โอ้มัน
Refreshing in
มี refresh ด้วยเว้ยแบบว่า รออุ้ยอุ้ยหน้ากูเลย
เฮ้ยโอ้โหสองสองสอง
อุ้ยมีสองบาน
กำลังปิดหนึ่ง เฮ้ย
อีกบานหนึงอยู่ไหน
จริงจังจริงจังจริงจัง
ห้องนอนไม่ใช่ของบอสเหรอของบอสปะ
ข้างบนก็ ไอ้เหี้ยเอ้ย
ของบอสปะ
จริงจังเด้อจริงจังเด้อ
ของบอสใช่ไหมของกูไม่เปิดอ่ะของกูไม่เปิดอ่ะ
โอเค
ของกูเปิด
โอเคโอ้โหมึงเปิดประตูต่อหน้ากูเลย
อ๋อโอเคโอเค
โอ้โหสองบานเลยไอ้เหี้ย
สองสองโอ้โหไม่มีรถเหลือศูนย์เลยปิดแล้ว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 หนึ่งปิดอีกหนึ่ง อุ้ย
โอ้โหมึง
โอเค
เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ
มันเปิด
มันขึ้นว่าขึ้นสองบานอ่ะคืออะไรอ่ะ
คือมันเห็นคำว่า refresh ป่ะคือมันจะไม่บอก real time
อ่ะอ๋ออุ้ยเหี้ยไอ้เหี้ย
มันจะไม่ได้บอกเป็น real time เว้ยมันจะ refresh แล้วคือ
เหี้ยสาม
มันจะบอก โอ้
อุ้ย
โห เร็ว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 
มึงอันนี้โหดจริงมึงอันนี้โหดจริงอันนี้โหดจริง
เร็วเร็วเร็ว กูตายก่อนคนแรกแน่เลย
ของบอสของกูเปิดเหรอ ของกูเปิดเหรอ ของบอสอะของบอสอะไอ้เหี้ย
กูปิดอยู่ข้างล่าง โอ้โห
บอสมากลับที่บอสกลับที่
โหด โอ้โหกูเลือกที่ตายละ
อุ้ย
เฮ้ยหนึ่งหนึ่งเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ไหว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 
กูห้อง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 กูกูไปอยู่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 หรือว่าถ้าเกิดเรายิ่งเล่นหมวดยากขึ้นจะได้ตังค์เยอะขึ้นวะ
ไหวไหวไหว ใช่ใช่โอ้โหมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแหละ โอเคกำลังปิด
แป๊บหนึ่งนะโอ้โหฝั่งกูเงียบมากมานะที่โอ้ไม่เงียบแล้วสวัสดีจ้าแม่
โอเค มันไม่ปล่อยให้เราเงียบหรอกเว้ยตรงๆนะ
อุ้ยสามบานเลยเหรอวะเฮีย
โอ้โหประตูหน้าบ้าน ปิด เสียวสุดแล้วไอ้ประตูเนี้ย
โอ้ยตรงนี้ก็เปิดไอ้เหี้ย
เย้ยปิดโอเค
ให้ทุกคนคนไหนไม่ไหวบอกเลยจะวิ่งไปเลย
ตรงนี้ก็เปิด
คนไหนไม่ไหวบอกเดี๋ยววิ่งไปช่วยเลย
เย้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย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 
มันเข้ามาแล้วเพื่อน
อะไร มันไม่เข้ามาได้อ่ะ
ฮะ
มัน ดูในคลิป
ไอ้เหี้ยปองหลังเลย
ทำไมมันเข้ามาได้อ่ะ
มันอยู่
เฮีย
เดี๋ยว
ข้างล่าง
โคตรเฮียเลยสัส โอ้โห
ข้างล่างอ่ะ
เฮีย
Ninmee
เกาะหน้ากูเลย
Ninmee
เดี๋ยวไปดูในคลิปเฮียกูกำลังปิดหน้าต่างเลยเว้ยแม่ง คว้ากูจากหน้าต่างเลย
แสดงว่ามึงทิ้งช่วงหน้าต่างอันนั้นไว้นานเกินมาเลยเข้ามา
ไม
เออ่
กูไปปิดประตูอยู่เว้ยแล้วกูกำลังจะไปเดินไปปิดเว้ยแล้วมันคว้าหัวกูไปเลย
มันเดินหมดไป
แสดงว่า แสดงว่ามึงอ่ะทิ้งหน้าต่างอันนั้นไว้นานมากแล้วมึงไม่เรียกพวกกู
ไม่กูไม่เห็นไงกูไม่เห็น
ไม่เห็นหรอ
ใช่เพราะกูเดินออกมาจากทางซ้ายแล้วคือมันอยู่บนขวาไง มันมองไม่เห็นมันมีกำแพงกั้นอยู่
มึงเอาสี่คนเถอะ เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เหี้ย
สามคนไม่ค่อยไหวอะ
แม่ง นี่เกิน
รอบหน้าหาอีกคนนึงมาช่วยเล่นดีกว่าถ้าเกิดหมวดหาต้องเอาสี่คน ช่วยดูเลย